ตอนนี้ช่างถ่ายรูปกำลัง ถ่ายภาพนะครับเดี๋ยว สักครู่นะครับ ครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับไปยังท่าน ประธานในพิธีท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญนะครับท่านธวัชชัยทิพย์รัศมีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้เสียสละนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมการปฏิบัติธรรมนะว่า วัดบ้านเก่าบ่อในวันนี้นะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านอบุญมีพันเจริญนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแก้งกฐินภูจำปานะคะจะได้นำทุกท่านนะคะสวดมนต์ไหว้พระสมาทานศีลแปดนะคะต่อหน้าพระคุณเจ้าหลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้ ฟังพระธรรมเทศนาจากพระคุณเจ้าให้ขอเรียนเชิญค่ะ
ทุกท่านตั้งจิตให้เป็นกุศลครับวันนี้เรามาร่วมปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับซึ่งท่านรองธวัชชัยศรีได้ เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไป จะเป็นการ สวดมนต์ไหว้พระอาราธนาศีลแปดรับศีลแปดแล้วก็อาราธนาธรรมตามลำดับต่อไปครับ ทุกท่านประนมมือครับ กราบ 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 เตรียมสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ
ให้ผู้กอบเป็นผู้นำเรื่องของศีลเด้อ นิมนต์
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสุระนังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสุระนังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสุระนังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสุระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสุระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสุระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสุระ นังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เตสรณะกัมมนังเนติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะพรหมจริยาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะพรัมมจริยา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ มัชฌะปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจา
ว่าตามเลย
นัจจา
นะจา นะจา
ทำไม นัจจา
นะจา
กีตา
กีตา
วาทิตา
วาทิตา
วิสุ กทัสสนา
วิสุกาทัสนะ
มาลาคันธา
มาลาคันธา
วิเลปนา
วิเลปนะ
ธารณา
ธารณะ
มันตนา
มันตนะ
วิภูสนัฏฐานา
วิภูสนัฏฐานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ พระมหา จะโลกา